ครับครับ เราทราบที่อยู่ของคุณเดือนคุณดาวแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นให้เนตรไปด้วยนะคะ
โอ้อย่าเลยครับคุณบอกว่าได้ยินเสียงปืนใช่ไหมครับผมเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัย ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่าครับ ผมไปก่อนนะครับ
เออ เราตามกันเองก็ได้นี่
ใช่เนตรไปกันเถอะ
พี่เอง ไม่เป็นไรนะ อยู่ตรงนี้นะใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จัดการมันเองพอพี่จัดการเสร็จแล้วรีบวิ่ง พี่อยู่ข้างนะ
นั่นไงยายตัวดี หยุดเลยนะมองลงไป มองลงไป มองลงไป
ใจเย็นน้องใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออค่อยๆ
ช่วยด้วย ช่วยพี่ชนด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆพูด
พี่เนตดาวพี่เนต พี่เนตพี่เนตจ๋าพี่เนตช่วยพี่ชนด้วย พี่ชนกำลังต่อสู้กับพวกมันอยู่ข้างในค่ะ
อ่าแล้วคนอื่นอยู่ที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
อยู่ข้างในกันหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวแบ่งเป็นสองทีมทีมที่หนึ่งบุกเข้าไปด้านในหาตัวคุณชนให้เจอทีมที่สองอ้อมไปด้านหลังช่วยตัวเด็กออกมาให้ได้ ทุกคนเข้าใจ ไป อ่าเดี๋ยวพวกคุณอยู่กันในรถนะครับอย่าออกไปไหนนะครับมันอันตรายครับ เชิญครับ
เดี๋ยวอุ่นกับเคนกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวเนตจะอยู่เป็นเพื่อนน้อง จะดีเหรอเนตดีสิ ไปเถอะ
พี่เนตจะไปไหนอ่ะตำรวจเขาห้ามลงจากรถนะ
เดินกับดาวรอพี่อยู่ที่นี่ห้ามไปไหนเด็ดขาดเข้าใจไหม พี่จะไปดูพี่ชนก่อนนะ เนต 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 เนต
ไปดูจุดอื่นไป คุณชนเป็นไงครับ เดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลแล้วนะครับ ศูนย์จากสองศูนย์วสองวหกหน่วยกู้ชีพวสิบห้าที่โกดังพระประแดงด่วน
พี่ชน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
พี่ชน บอกแค่ว่าพี่มานี่
นะครับครับผม ใจเย็นนะครับผมเรียกรถพยาบาลให้แล้วนะครับ
ที่โกดัง
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะผู้กองกำลังไปดู นายทำใจดีๆไว้นะ ว่าพี่วานกำลังมา
เนี่ยครับ คุณพ้นผิดแล้วนะ ที่โกดัง มีหลักฐานมัดตัวในแทนสิทธิ์
นายทำให้ฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ผมยอมตาย ดีกว่าให้คุณติดคุก
ไม่ใช่
น อย่าเป็นอะไรนะนายชน นายชน อย่าเป็น รถพยาบาลกำลังมาในชน ทำใจดีๆไว้นะ นายชน
จอดเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นายชนอย่าเป็นอะไรนะ นายชน นายชน นายต้องไม่เป็นอะไรนะนายชน นายชน
ย่ารอข้างนอกนะคะ
ร้ายเหลือเกิน เธอทำเป็นไม่สนใคร
ที่นายทำทุกอย่างเพื่อหวังจะให้ฉันยอมรับศศิมนแค่นั้นเองใช่ไหมะ?